เมื่อมือขวาฝีมือดีผู้ซื่อสัตย์มีปัญหาขัดแย้งกับลูกชายของหัวหน้าแก๊งจนเมื่อความขัดแย้งนั้นมีความรุนแรงมากขึ้นจนถึงขั้นชีวิตมือขวาก็จำต้องเลือกระหว่างการสู้ตอบโต้กับความภักดีที่มีต่อหัวหน้าแก๊ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องมาจาวานก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันนาเจ้าพ่อมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลเจ้าของธุรกิจน้ำประปาที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองซึ่งสาเหตุที่แก๊งของอันนายิ่งใหญ่และน่าเกรงขามก็เป็นเพราะอันนามีลูกน้องฝีมือดีที่ชื่อว่ารากูเขาเป็นคนที่เก่งทั้งการใช้กำลังและการใช้สมองซึ่งเขาก็สามารถทำได้ทุกอย่างตามที่อันนาสั่งด้วยเหตุนี้อันนาจึงทั้งรักและยกย่องรากูเป็นเหมือนลูกชายส่วนทางด้านรากูก็เคารพนับถืออันนาเป็นเหมือนพ่อเนื่องจากพ่อแม่แท้ๆของรากูทิ้งเขาไว้ที่ท่อระบายน้ำตั้งแต่ตอนที่เขายังแบเบาะซึ่งอันนาก็เป็นคนเก็บรากูมาชุบเลี้ยงแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองก็ทำให้ลูกชายแท้ๆของอันนาไม่พอใจมากๆเขามีชื่อว่าวิษณุซึ่งเดิมทีเขาก็รู้สึกน้อยใจกับสภาพร่างกายของตัวเองอยู่แล้วยิ่งพอเชิดชูคนอื่นมากกว่าเขามันก็ยิ่งทำให้เกิดความไม่พอใจและยิ่งทำให้วิษณุไม่ค่อยเชื่อฟังพ่ออีกทั้งเขายังมักจะข่มขู่รากูอยู่บ่อยๆเพื่อให้รากูรู้ตัวว่าควรยืนอยู่จุดไหนซึ่งทางด้านรากูก็ไม่ได้กลัวเลยสักนิดแต่เขาก็จำต้องอดทนอดกลั้นปล่อยให้วิษณุดูถูกและข่มขู่โดยไม่ตอบโต้เนื่องจากวิษณุเป็นลูกชายของอันนาคนที่รากูเคารพนับถือและเป็นคนที่มีบุญคุณกับเด็กกำพร้าอย่างเขาถึงแม้รากูจะเป็นลูกน้องของเจ้าพ่อมาเฟียแต่เขาก็เป็นคนดีและมีน้ำใจกับชาวบ้านทุกคนโดยในวันหนึ่งรากูและเพื่อนๆได้เข้าไปช่วยหญิงสาวผู้น่าสงสารจัดงานศพซึ่งก็มีสาวสวยคนหนึ่งผ่านมาเห็นเธอมีชื่อว่าโซยาและเธอก็กำลังหาคนมาช่วยร้องเพลงเล่นดนตรีสำหรับการเข้าร่วมเทศกาลดนตรีที่แคชเมียร์ซึ่งเมื่อเธอเห็นว่ารากูเป็นคนดีมีน้ำใจเธอก็ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือแต่เพื่อนๆของรากูก็แสดงให้เธอเห็นว่านักเลงที่จับแต่มีดถือแต่ปืนอย่างพวกเขาไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเธอได้ทางด้านโซย่าเลยมอบฮาร์โมนิก้าให้รากูซึ่งทางด้านรากูก็รับไว้เนื่องจากเขาตกหลุมรักโซย่าเข้าเต็มๆหลังจากนั้นโซย่าก็ได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ร้องเพลงได้เพราะมากๆเธอจึงเข้าไปชวนเด็กสาวมาร่วมวงซึ่งเด็กสาวก็มีชื่อว่าปายันแต่เธอก็ยังไม่สามารถตอบตกลงได้เพราะเธอต้องให้พี่สาวเป็นคนตัดสินใจ ตัดฉากไปที่รองผู้กำกับราวี นายตำรวจสุดโหดที่กำลังพุ่งเป้าเล่นงานอันนา โดยข้อหาฆาตกรรมลูกชายคู่แข่งทางธุรกิจ และข้อหาเปิดสถานบริการทางเพศ แต่ทางด้านอันนาก็ไม่ได้กลัวเลยสักนิด เพราะเขาได้จัดการคู่แข่งทางธุรกิจไปจนหมด ทำให้เขาผูกขาดการจำหน่ายน้ำทั่วทั้งเมือง ซึ่งน้ำก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตมากๆ หากอันนาจะทำให้ที่ตรงไหนไม่มีน้ำใช้ เขาก็สามารถทำได้สบายๆ นั่นจึงทำให้เขามีอำนาจมากกว่าที่ใครๆเห็น ทำให้สุดท้ายแล้ว รองผู้กำกับก็จำต้องปล่อยอันนาไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งเมื่อเล่นงานอันนาตรงๆไม่ได้ รองผู้กำกับก็หันไปใช้เล่ห์เหลี่ยม โดยการเสียมให้รากูหักหลังอันนา ซึ่งเขาก็ได้เตือนรากู ว่าอย่าให้ความภักดีทำให้กลายเป็นทาส เพราะคนอย่างอันนาไม่ซื่อสัตย์กับใคร ในวันหนึ่ง ระหว่างที่รากูกำลังจะเข้าไปหาอันนา วิษณุก็เข้ามากวนประสาท โดยการขอเป็นคนตรวจอาวุธรากู ซึ่งวิษณุก็ตรวจไปเจอฮาร์โมนิกา แต่รากูก็แย่งมันคืนมาทันที เพราะฮาร์โมนิกานั้นมีความหมายกับเขามาก เขาจึงไม่อยากให้มันอยู่ในมือสกปรกของวิษณุ ตัดฉากไปที่โซยา เธอได้มาที่สถานบริการทางเพศ เพื่อมาหาพี่สาวของปายัน ที่ทำงานเป็นนักเต้นระบำ โดยเธอมีชื่อว่าอาซู และเมื่อเธอได้รู้ว่าโซยาอยากให้ปายันไปร้องเพลง เธอก็ปฏิเสธในทันที เพราะสำหรับหญิงสาวที่นี่ เสียงเพลงไม่ใช่สิ่งสวยงามอย่างที่โซยาคิด แต่มันคือสิ่งที่ทำให้หญิงสาวต้องมาทำงานในที่แย่ๆแบบนี้ แต่ทันใดนั้น รากูก็ใช้อำนาจในฐานะมือขวาของอันนา สั่งให้ปายันไปร่วมวงดนตรีของโซยา แถมหลังจากนั้นเขาก็ยังช่วยเธอหาเด็กคนอื่นๆ เพื่อมาร่วมวงดนตรี โดยในระหว่างนี้ พวกเขาทั้งสองก็ได้ทำความรู้จักและสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่หลังจากนั้นไม่นาน แก๊งนักเลงคู่อริก็ได้บุกมาแก้แค้นรากู ซึ่งรากูก็สู้ตอบโต้จนคู่อริหนีกลับไป แต่การยิงปะทะกันในครั้งนี้ ก็ทำให้ปายันถูกลุกหลง ซึ่งก็ยังดีที่เธอรอดชีวิตมาได้ โดยการให้เลือดของรากู แต่ถึงอย่างนั้นรากูก็รู้สึกผิดมากๆ กับการที่คนรอบตัวเป็นอันตรายเพราะเขา ซึ่งนั้นก็ทำให้รากูคิดได้ ว่าคนอย่างเขาไม่ควรมีใครอยู่ไกล ในขณะเดียวกัน หลังจากที่รากูยิงปะทะกับคู่อริกลางเมือง รองผู้กำกับก็ใช้โอกาสนี้เล่นงานรากู แต่เมื่อเขาได้มารู้ในภายหลัง ว่าในครั้งนี้รากูไม่ได้สู้เพื่อเอาชีวิต และไม่ได้สู้ตามคำสั่งของอันนา แต่เขาสู้เพื่อปกป้องผู้คน ซึ่งคนที่ทำให้รากูเปลี่ยนมาเป็นคนแบบนี้ก็คือโซยา ทางด้านรองผู้กำกับเลยเข้าไปขอให้โซยาช่วยดึงรากูออกมาจากความมืด เพราะหากรากูออกจากแก๊ง ทางตำรวจก็จะสามารถเล่นงานอันนาได้ง่ายขึ้น แต่ในตอนนี้โซยาคงดึงรากูออกมาจากแก๊งได้ยาก เพราะรากูเอาแต่คิดว่าคนอย่างเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักเลงอันธพาล และที่ที่เขาอาศัยอยู่ก็เต็มไปด้วยความรุนแรงป่าเถื่อน แต่หลังจากนั้นโซยาก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอสูญเสียพี่ชายไป เพราะความรุนแรงและความเกลียดชัง เธอจึงอยากจะเปลี่ยนมือผู้คนที่ถือปืนมาเป็นถือเครื่องดนตรี ซึ่งรากูก็เป็นหนึ่งในคนที่เธออยากช่วย หลังจากนั้นรากูก็ตัดสินใจว่าจะลองเปลี่ยนตัวเองตามที่โซย่าบอก โดยเริ่มจากการกลับมาช่วยเธอทำวงดนตรี แล้วก็เดินหน้าจีบเธออย่างจริงจัง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ความคิดของรากูก็เริ่มเปลี่ยนไป โดยเขากลายเป็นคนขี้ขลาดกลัวตาย เพราะเขาอยากมีชีวิตอยู่กับโซย่าไปนานๆ แต่แล้วในวันหนึ่ง วิษณุก็ได้รู้ว่ารากูเปลี่ยนไปเป็นคนที่ดีขึ้น ซึ่งมันก็ได้เป็นจุดอ่อนสำคัญ ที่วิษณุจ้องจะใช้มันเล่นงานรากู โดยเขาได้สั่งลูกน้อง ให้พาตัวปายันไปทำงานที่สถานบริการทางเพศ ซึ่งเมื่อรากูไม่ยอม มันก็ได้เกิดการต่อสู้ปะทะกัน แต่ทางด้านวิษณุก็เลือกที่จะถอยกลับ เพื่อรอโอกาสเล่นงานรากูให้หนักมากกว่านี้ ซึ่งเขาก็ได้ขู่ว่าจะทำให้ทุกครอบครัวที่รากูปกป้อง ต้องสูญเสียทั้งลูกชายลูกสาว จนพวกเขาได้ยินแต่เสียงกรีดร้อง การต่อสู้ปะทะกันในวันนี้ก็ถือเป็นการเปิดศึกกับวิษณุ ซึ่งนั่นก็ทำให้เพื่อนของรากูคนหนึ่งไม่พอใจ เพราะเขาคิดว่ามันไม่คุ้มเอาซะเลย ที่จะต้องแตกหักกับแก๊ง เพื่อปกป้องผู้หญิงพวกนี้ ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็มีชื่อว่าชาฟี และหลังจากนั้นเขาก็พูดไม่ดีถึงโซยา ทางด้านรากูเลยลงไม้ลงมือกับชาฟี จนทำให้กลุ่มเพื่อนแตกหักกันรุนแรง วันต่อมา รากูตัดสินใจว่าจะไปหาอันนา เพื่อขอให้เขาช่วยละเว้นเด็กๆ อีกทั้งรากูยังจะขอออกจากแก๊ง เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับโซยา แต่ในขณะเดียวกันนั้น วิษณุก็ได้จับตัวเด็กคนหนึ่งไป และเมื่อโซยาพยายามตามไปช่วย เธอก็ดันเข้าไปรู้เห็นตอนที่วิษณุฆ่าคน เธอเลยถูกไล่ฆ่าปิดปาก ซึ่งก็ยังดีที่เธอหนีไปซ่อนตัวได้ทัน แต่อีกไม่นานก็คงจะถูกเจอตัว เธอเลยส่งข้อความมาหารากูเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกันนั้น วิษณุก็ได้โทรมาขอความช่วยเหลือจากพ่อ เรื่องที่มีคนมาเห็นเขาตอนฆ่าคู่อริ ทางด้านอันนาจึงมอบหมายงานนี้ให้รากู ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาไม่สามารถบอกเรื่องของโซย่าให้อันนารู้ได้แล้ว เพราะนอกจากโซย่าจะเป็นพยานรู้เห็นเหตุฆาตกรรม เธอยังเป็นศัตรูที่อันนาอยากกำจัด เพราะสายของอันนาสืบรู้มาว่า โซย่าเคยติดต่อพูดคุยกับรองผู้กำกับ โดยเหตุนี้ รากูจึงเลือกที่จะหนีออกจากแก๊งไปพร้อมกับโซยา แต่ทางด้านวิษณุก็รู้ทัน เขาจึงได้ยกพวกมาขัดขวางการหลบหนีของรากู ทำให้รากูทั้งต้องต่อสู้กับศัตรู และต้องปกป้องโซยาไม่ให้เป็นอันตราย ซึ่งในตอนแรกรากูก็สามารถสู้ได้สบายๆ แต่หลังจากนั้นวิษณุก็ใช้วิธีสกปรกโดยการจับปายันมาเป็นตัวประกัน ทำให้รากูพลาดท่าถูกเล่นงานจนเละ แต่ก่อนที่วิษณุจะลงมือฆ่า อันนาก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ เพราะเขารักรากูมากๆ จนไม่อยากให้รากูต้องตาย แต่การที่อันนาไว้ชีวิตคนทรยศแก๊งอย่างรากู ก็จะทำให้เขาหมดความน่าเกรงขาม เขาจึงมีเงื่อนไข ว่าถ้ารากูฆ่าโซยา รากูและทุกคนก็จะรอดชีวิต ซึ่งก็แน่นอนว่ารากูไม่มีทางฆ่าคนที่รักได้ แต่ทางด้านโซยาก็ได้ขอร้อง ให้รากูฆ่าเธอตามที่อันนาสั่ง เพื่อให้เด็กๆและเพื่อนของรากูรอดชีวิต โดยหลังจากนั้นโซยาก็ยื่นปืนใส่มือของรากู จากนั้นเธอก็ช่วยรากูลั่นไก จนในที่สุดเธอก็ตายไปต่อหน้าต่อตารากู ในขณะเดียวกัน วิษณุก็ได้บอกพ่อว่าพ่อตัดสินใจผิดพลาดแล้ว เพราะหลังจากนี้รากูจะทำทุกอย่างเพื่อล้างแค้น วิษณุจึงขอให้พ่อฆ่ารากูซะตั้งแต่ตอนนี้ แต่อันนาก็ยังไม่สามารถฆ่ารากูได้ลง อีกทั้งเขายังมั่นใจว่ารากูจะไม่หันปืนมาที่เขาแน่นอน หลังจากนั้นรากูก็ถูกจับเข้าคุกในข้อหาฆาตกรรมโสยา ทำให้เขาไม่สามารถมาร่วมงานศพของเธอได้ โดยในระหว่างที่อยู่ในคุก เขาก็ทั้งเศร้าและรู้สึกผิด จนแทบกลายเป็นคนบ้าเสียสติ ในขณะเดียวกัน เมื่อไม่มีรากูคอยคุ้มครอง วิษณุก็ถือโอกาสนี้ไล่ล่าล้างแค้นเพื่อนของรากู ซึ่งก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาซา เคยถีบวิษณุจนล้มหงาย เขาเลยแก้แค้นด้วยการตัดขาทั้งสองข้าง แล้วก็จับตัวมาเป็นคนรับใช้ในแก๊ง แต่การที่วิษณุทำแบบนี้ ก็ทำให้เขากลัวมากยิ่งขึ้น ว่ารากูจะกลับมาล้างแค้นให้ทั้งโซย่าและเพื่อนๆ เขาจึงเอาแต่หลบอยู่ในบ้าน ที่เต็มไปด้วยกองกำลังติดอาวุธจำนวนมาก แถมเขายังจ้างนักสู้สุดโหดมาเป็นบอดี้การ์ด แต่ถึงอย่างนั้น วิษณุก็ยังกลัวรากูอยู่ดี เขาจึงส่งคนเข้าไปฆ่ารากูในคุก แต่แผนการของเขาก็ไม่สำเร็จ เพราะรากูทั้งแข็งแกร่งทั้งบ้าคลั่ง จนทำให้นักฆ่าไม่สามารถทำอะไรเขาได้มาก จากนั้นไม่นาน อันนาก็ได้รู้ว่าลูกชายขี้ขลาดของเขา กลัวถูกรากูออกมาฆ่ามากๆ จนถึงขั้นขัดคำสั่งของพ่อ และใช้วิธีการที่สกปรกแบบนั้น ซึ่งอันนาก็ทั้งไม่อยากให้รากูตาย และไม่อยากให้วิษณุถูกชาวบ้านตราหน้า ว่าเป็นคนขี้ขลาดที่กลัวแม้กระทั่งคนที่อยู่ในคุก แต่หลังจากนั้นอดีตเพื่อนของรากูที่ชื่อว่าชาฟี ก็แนะนำว่าถ้าวิษณุอยากฆ่ารากู โดยที่ไม่ถูกมองว่าเป็นคนขี้ขลาด ก็ต้องทำให้รากูถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกซะก่อน ซึ่งทางด้านวิษณุก็เห็นด้วยกับแผนการนี้ เขาจึงใช้อำนาจเส้นสาย ช่วยทำให้รากูพ้นโทษออกจากคุก ตัดฉากไปที่อาณา หลังจากที่เขาได้รู้ว่าอีกไม่นานรากูจะถูกปล่อยตัว เขาก็เลยตัดสินใจไปพบรากู เพื่อขอร้องให้รากูไว้ชีวิตวิษณุ เพราะถึงแม้วิษณุจะเป็นคนชั่วช้า แต่อันนาก็ไม่สามารถละทิ้งสายเลือดไปได้ ในวันที่รากูออกจากคุก วิษณุก็ได้ส่งชาฟีมายั่วโมโหรากู โดยการพูดถึงการตายของโซยา เพื่อกระตุ้นให้รากูโกรธแค้นมากขึ้น วิษณุจะได้มีข้ออ้างในการฆ่ารากู ว่าทำไปเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกล้างแค้น ซึ่งวิษณุก็ได้เตรียมรับมือไว้อย่างเต็มกำลัง แต่เมื่อรากูมาถึง เขากลับเลือกวางปืน ตามวิธีการต่อสู้อย่างสันติของโซยา ซึ่งนั่นก็ทำให้วิษณุไม่สามารถฆ่ารากูได้แล้ว ถึงแม้เส้นทางสันติวิธีที่รากูเลือก จะทำให้ไม่มีการนองเลือด แต่มันก็ทำให้เพื่อนทั้งสองของรากู รู้สึกผิดหวังเสียใจมากๆ เนื่องจากพวกเขาคิดว่ารากูจะแก้แค้นให้กับทั้งโซยา และเพื่อนทั้งสองที่ถูกข่มเหงรังแก โดยเฉพาะมาซาที่ถูกตัดขาทั้งสองข้าง แต่ไม่ว่าเพื่อนจะพูดยังไง รากูก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่แก้แค้น ในขณะเดียวกัน วิษณุก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะฆ่ารากู ซึ่งเมื่อรากูไม่มีใจอยากล้างแค้น วิษณุก็จะกระตุ้นความโกรธของรากูให้มากขึ้น โดยการจับตัวปายันมาขายที่สถานบริการทางเพศ อีกทั้งยังจับตัวอาซูไปเป็นตัวประกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้รากูโกรธแค้นและเสียใจมากๆ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะเดินหนีไป จากนั้นไม่นาน อันนาก็ได้รู้ถึงแผนการสุดชั่วของวิษณุ เขาจึงมาตบตีสั่งสอนลูกชาย พร้อมทั้งพูดออกมาว่า แกเกิดมาต่ำเตี้ย แต่พอแกโตขึ้นมา การกระทำของแกกลับต่ำยิ่งกว่า ซึ่งคำพูดนั้นของพ่อก็ทำให้วิษณุทนไม่ไหว เขาจึงได้ผลักพ่อตกตึกลงมาตาย เท่ากับว่าในตอนนี้ วิษณุสามารถทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีข้ออ้าง และไม่ต้องสนใจคำสั่งของพ่อ โดยหลังจากนั้น วิษณุก็ได้ส่งคนไปจัดการรากู แต่เมื่อรากูรู้ว่าอันนาถูกฆ่าตายแล้ว เขาก็กลับมาเป็นรากูคนเดิม ที่ทั้งแข็งแกร่งและเก่งกาจ หลังจากนั้น รากูก็ได้ไปที่หลุมศพของโซยา แล้วก็พูดต่อหน้าหลุมศพของเธอ ว่าเขาขอกลับไปเป็นนักเลงสุดโหดครั้งสุดท้าย เพื่อสะสางเรื่องทุกอย่างให้มันจบ ซึ่งเพื่อนทั้งสองของเขาก็ยินดีเข้ามาช่วยรากูอย่างสุดกำลัง และนอกจากเพื่อนสองคนนี้แล้ว ชาฟีก็เป็นอีกคนที่จะมาช่วยรากู โดยความจริงแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา ชาฟีคอยแอบช่วยรากูอยู่อย่างลับๆ ซึ่งการที่รากูได้ออกจากคุก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแผนของชาฟี หลังจากที่อันนาถูกฆ่าตาย วิษณุก็ต้องออกจากบ้าน มาเพื่อทำพิธีในเทศกาลประจำปีแทนอันนา โดยในขั้นตอนการทำพิธี ก็จะมีการบูชาสรรพวุธ ซึ่งลูกน้องของวิษณุทุกคนก็จะต้องนำดาบนำปืนมากองรวมกัน รากูจึงได้ใช้โอกาสนี้บุกเข้ามาสู้ ซึ่งเขาก็สามารถจัดการลูกน้องของวิษณุได้สบายๆ ยกเว้นก็แต่ลูกน้องคนหนึ่งที่วิษณุจ้างมาเป็นพิเศษ ซึ่งรากูก็ถูกลูกน้องคนนั้นเล่นงานจนเละ แต่เมื่อรากูนึกถึงโซยา เขาก็ฮึดขึ้นสู้อีกครั้ง และในครั้งนี้เขาก็สามารถจัดการลูกน้องสุดโหดของวิษณุได้ จากนั้นเขาก็ปีนขึ้นไปเพื่อที่จะจัดการวิษณุ แต่เขาก็ถูกวิษณุแทงจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งก่อนที่รากูจะตาย เขาก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้าย โยนวิษณุลงมาข้างล่าง แล้วก็ประกาศให้คนทั้งเมืองได้รู้ ว่าที่นี่จะมีแต่ความสงบสุข และจะไม่มีเด็กคนไหน ที่ต้องโตมาจับมีดถือปืนอีกต่อไป ซึ่งหลังจากนั้น รากูก็ได้ลงมือปิดฉากสังหารวิษณุ แล้วก็จากไปท่ามกลางความโศกเศร้าของทุกคน ความรุนแรงกับความสูญเสียเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอ และเมื่อความรุนแรงนั้นถูกส่งทอดจากรุ่นสู่รุ่น ความสูญเสียก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่รู้จบ การยุติการส่งต่อความรุนแรง จึงเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำคัญ ที่จะช่วยลดความสูญเสียจากเรื่องเหล่านี้สำหรับใครที่ชอบหนังรัก Action แบบนี้ ก็บวกหนึ่งบอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ